ครับผมวันนี้คือเรามาถ่ายคลิปที่บ้านน้านะครับผมที่จริงถ่ายคลิปไปแล้วแต่ผมเผลอลบก่อนอัพเนี่ยนี่ผมสามารถอัพได้เลยแล้วก็ค่อยลบ ผมทำพลาดอีกแล้ว แมว บ้านนี้มีแมวสักประมาณแปดกว่าตัวใช่ไหม เอาเสียงดังไม่ได้เพราะแมวมันจะแตกตื่นเพราะว่ามันมีแมวอยู่ใต้เตียงสอง ตัว พ่อแม่จะมา คือวันนี้ก็ไฟดับไปเอิ่ม ช่วงหนึ่งนะแต่ไฟมันก็กลับมาแหละตั้งแต่ตอน เที่ยงหรือบ่ายหนึ่งเนี่ยแหละ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น สิว สิว อืม รู้สึกว่าสิวไม่ออกแต่มันเจ็บเกินไป เอ้า ผมเชื่อแล้วว่าแมวมันวิ่งเร็ว เมื่อกี้มีห้าวิมันหายไปแล้ว เอ้า นะเปิดคลิป นี่คือแบบตรงนี้มันจะบังตรงนี้หมดเลยแต่ตรงเนี้ยขาดเว้ย ตรงนี้มันเปิดโล่งหมดเลยที่หยาดสัตว์ ช่องเกิดเป็นคอนเทนต์จริงๆเว้ย นี่ ก็นะผมลองไปแต่มันก็ทำเนี้ย ใช่มันเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบนี้ ถ่ายคลิปแมว ยังไม่ชอบจับหาง แต่ก็ทำได้ <laughs> แมวงอน อืม อืม มันแบบนี้เกิดขึ้น นั่นคือสิ่งที่คุณเห็น ผม นักผมกำลังถ่ายคุณอยู่ กำลังอธิบายอยู่เลยแมวมากวน ชอบกวนใช่ไหมชอบกวนใช่ไหมชอบกวนใช่ไหม อืม อุ้มแมวแม่มเลย ไอ้สักพักแมวในไฟก็จะหายไปทีละตัว มาอยู่โรงเลี้ยงแมว นี่ผมว่ามันสูงอ่ะ อืม ที่ผมมันขึ้นเยอะนะแบบผมลุยแดดตลอด ทุกเวลา เอาง่ายใส่ลุยแดดไป จะลุยมืดลุยฝนอะไรผมก็ลุยหมดอะ ว้าว ถ้ากวางกินไส้กรอกอีสาน เอาหายถ้ากวางกินไส้กรอกอีสานแซ่บๆ อยากจะรู้จริงเลยบ้านนี้กัญชาแมวมันต้องเป็นยังไงวะ ถึงทำให้แมวเป็นอย่างนั้นอ่ะอ่ะดูดูดูอ่ะดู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 อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อนี่ร้อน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 มากอ๋อ บอกให้เลิกกัญชาแมวก็ไม่เลิกนะ ติดติดไปนานก็สนใจนะ
เหรอ ทำอะไร
เอาขอขอตัดตรงนี้ออกนะว่าจะถ่ายไว้นะบัว รู้สึกว่า อืม
ที่วันมากกินนั่น อู้ร้อนเอ้าตอนนี้เรามาไปอาบน้ำ อืมโอเค แต่งานโทรคุยโทรตรงนี้ไอ้ตรงตายเหรอ
แมวเกรดเลย
อืม อืม อืมอืม
เก็บ เก็บ แมวไปดู แมวแมวแมวมันนะ จริงเหรอทุกคน ปัง ผมไม่รู้แมวกัดตัวแมวขวด เจนโดแมวไว้เก่งสไตล์ เก่งสไตล์ เป็นไปได้ไงวะ มาเกมเมอร์กัน เฮ้ยของ ตายตัวเองเลยตายตัวเอง อีกที
มันพอหายเหนื่อยแล้วนี่นา
ฝ่ายรู้แล้วทำไมมันพูดตามดูเนี่ย ดีใช่ไหม ไปนะ เจอเก้าอี้ เก้าอี้แบบนี้
อันแผนกน้าน่ะเหรอ
หมุนทำไมอ่ะมันจะพัง
อืมอืม ทุกตัว ไม่ใช่ว่าสงสัยวันนี้ยังไม่ เพื่อจะใช่ผม มันไม่ใช่ก็แค่ผม ผมทำให้แก ขอโทษที่มันน่าเกลียดนิดนึง ขอโทษ
บุคลากร
เฮ้ยดูอีก
เสือน้อย
ไม่ไม่มีอะไรทำเล่นๆเอา เมื่อกี้กับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แหม อยู่นี่ก่อน เสือน้อยไปอยู่ในนี้
โอ้ย แล้วก็ไม่เจอเลย แต่ส่งถึง ยู เอส เอ นะครับ ประกาศขายแมวนะครับผมตัวนี้ เอ่ม แนะนำว่าให้งดการใช้แมวสักประมาณหนึ่งเดือนนะครับผมแมวมันเอ่ม นั่นแหละเป็นอย่างที่คนเห็นได้นั่นแหละ ติดตา ก็ไม่รู้ว่าการที่ที่ทำกับก่อนนะแบบมันเจ็บมากผมใจเลยมันเป็นไง โคตรเจ็บเลย แมวดำถ่ายคลิปแมวดำ ทำจริงๆอ่ะ โหยงาน
แต่วางมันได้เงินอยู่ใช่ไหมนะ ที่รถด้วย
เดี๋ยวกล่องมัน แมววัยรุ่นบางแสน คันตรงนี้นะตรงนี้นะ ตรงนี้นะตรงน่องนะฉันแต่ว่ากระปุก นอนไปเลย อืม ตอนนี้พวกเขาก็เป็นสภาพเนี่ย ไม่อยากให้ดูเพราะว่าเป็นการส่วนตัวแต่ช่างมันเถอะ หืม จำไม่ได้เหรอที่ผมบอกว่าถ่ายคลิปกินได้ยากอ่ะ ฮะ ยอดวิว ฮะ
ทำเลย
ถ้าถึงหนึ่งแสนถ้ามันมีถ้ามันถึงหนึ่งแสนแล้วมันมีสปอนเซอร์ได้ตังค์ ต้องถึงหนึ่งแสนแล้วซึ่ง กำลังจะล้มเลิกแล้วเพราะว่า มันยากอะ มันต้องทำอะไรที่เราถนัดอะ
ไม่ได้สนุก
ฮะ
ไม่สนุกอยู่
มันไม่ได้สนุกแต่แบบมันแค่อยากลองทำเฉยๆเพราะว่า ผมได้ลง ผมได้บอกไปแล้วตอนป .สี่ ว่าตอน ในอนาคตผมอยากเป็นยูทูบเบอร์ผมบอกไปในตอนป .สี่ แล้ว มันแก้ไขอะไรไม่ได้หรอก
เกี่ยว
หืม
เกี่ยว
เอ้า เพื่อนมันจะจำได้ว่าเราพูดอะไรไว้
จะเป็นจนตายแล้ว
แน่ใจเลยว่าผมจะเป็นอะ จนตาย เพราะเอาจริงมันก็ต้องมีเปลี่ยนอาชีพบ้าง แต่พอเรารู้ว่าเราถนัดอาชีพอะไรแล้วก็ค่อยทำ
ระบบบริษัทโรงงานก็ดี
อืม
อยู่นะนี่
อืม แล้ว อืม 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 ตอนผมอาจจะโทรสิ่งผมดูอยู่ผมดูทุกคนอยู่ และทุกคนก็ดูผมอยู่เหมือนกัน ตัวอย่างวะ ขอไป อี พี สองนะ